ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องพรรณดารานะคะ อย่างที่หนูได้ลงไว้นะคะว่าหนูเนี่ยเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์และหนูจะพาทุกคนไปพิชิตเขาหน่อ ก่อนที่จะไปพิชิตเขาเนี่ยหนูจะพาทุกคนไปดูฝูงค้างคาวนับแสนตัวที่บินออกมาจากถ้ำและหาของกินยามเย็นก่อนที่จะไปขึ้นเขาในช่วงเช้ามืดของวันถัดไปไปเราไปรับชมกันเลยค่ะ
รอบนี้เราก็มากับพี่สาวของหนูเองนะคะ แล้วก็แก๊งเดิมที่หนูไปกางเต็นท์รอบที่แล้วนะคะ ทุกคน และหนูก็เดินทางมาจากกรุงเทพเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเดินทางจากกรุงเทพมาที่นครสวรรค์นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไงทุกคนเห็นด้านข้างไหมอันนี้ก็จะเป็นเขาหน่อเขาแก้วนะคะ ที่เราจะขึ้นไปพิชิตกันด้านบนบอกเลยว่าสวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้หนูก็มาถึงที่เขาหน่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูด้านหลังหนูสิคะเป็นไงทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:30แล้วนะคะ ที่หนูได้ขับรถจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็ใช้ระยะทางประมาณ 250 โลนะคะ เดินทางประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็ได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็หายเหนื่อยเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปที่ห้องพักนะคะ ว่าห้องพักของเราจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะไปนี่ เหมือนเราจะเจอหงอคงด้วยนะคะ ทุกคนเป็นลิงธรรมชาตินะคะไม่มีการจัดฉากเลยทุกคนเห็นไหมนี่ดูแล้ว ไหนแล้ววะนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องพักกันดีกว่า พร้อมหรือยังคะเปิดประตูไป ฟึบ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่หนูได้ทำการจองไว้นะคะบอกเลยว่าห้องสะอาดเตียงกว้างนะคะนี่มีตู้เย็นมีทีวีมีแอร์แล้วก็ห้องน้ำของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็กว้างมากเลยนะคะแบบราคาหลักร้อยเองอะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวหนูจะขอไปเก็บสัมภาระก่อนนะคะที่รถมาไว้ในห้องพักแล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปหาอะไรกินก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงเนี่ยบอกเลยว่าทั้งร้อนทั้งเหนื่อยมากๆเลยนะคะทุกคนไปเดี๋ยวหนูขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นสภาพรถของหนูเองนะคะเจ้า ADV 160 บอกเลยว่าบิดนะ 80-90 มาตลอดทางก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าถึงแน่นอนค่ะเรามากับยางฮิลลารีที่เราเพิ่งไปเปลี่ยนมาบอกเลยว่ายางตัวนี้เนี่ยขับได้ทั้งทางดินทางดำแล้วก็ทางหินแบบนี้นะคะบอกเลยว่ายางเนี่ยเกาะถนนดีมากๆเลยแบบ ทุกคนค่ะตอนนี้หนูอยู่ที่เขาหน่อด้านหลังหนูจะเป็นเขาหน่อแล้วก็ฝั่งนี้นะคะอันนี้จะเป็นเขาแก้วเนาะหนูจะพาทุกคนมาดูค้างคาวบินนะคะตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วเป็น
แต่วันนี้เราก็มีค้างคืน
เห็นคนที่นี่เขาบอกว่าช่วงทุ่มหนึ่งหรือ6 โมงเนี่ยจะมี6 โมงกว่าๆจะมีค้างคาวบินออกมาจากเขาด้านหลังนะคะ จะมีคนปล่อยกรงค้างคาวไม่ใช่นะคะทุกคนอันนี้เป็นธรรมชาตินะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะพาทุกคนมาดูเดี๋ยวรอรับชม ความสวยงามของธรรมชาติกันดีกว่านะคะ
นู่น
วิ่งไปข้างนั่นเดี๋ยววิ่งไปนั่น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 เออ คุณน่ะนั่นน่ะ เออ
ระวังตัวใหญ่นะเกตแบทแมนใช่ป่ะ มีตัวมานะ เราแบทแมนไปชกเลยนะ อัศวินติการ
อุ้ยนี่นี่นี่ ทุกคนค่ะฝั่งนี้เขาจะมีตลาดด้วยให้เผื่อใครพักแถวนี้นะคะ หิว เนี่ยเห็นไฟด้านหลังหนูไหมแต่ตรงหนูอาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่มีไฟเดี๋ยวหนูพาทุกคนไป เดี๋ยวว่าจะ หาซื้อของกินแล้วก็จะพากลับที่พักนะคะ หนูก็ซื้อมา2ตัว มีตัวนี้1ตัวนะคะกะปิปลาร้ากะปิปลาร้าอันนี้พี่เขาถักมือเองทั้งหมดเลยนะคะน่ารักมากเลยค่ะทุกคนหนูก็เลยจัดมา2ตัวนี้
นี่นะคะเขาก็จะมีตลาดตอนเย็นด้วยมีของกินของขายและเสื้อผ้ามาขายเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาดูค้างคาวเนี่ยเขาจะมีจุดให้ไปนั่งชมวิวดูค้างคาวด้วยเผื่อใครอยากจะมาให้พกเก้าอี้พกเสื่อมาด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมยากันยุงด้วยนะคะทุกคนเพราะว่ายุงที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเนาะและเนี่ยหนูก็ได้ทำการซื้อของกินไปนะคะไปกินที่ที่พักดีกว่านะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยุงเยอะด้วยนะคะหนูบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยคือมันอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะหนูซื้อเกี๊ยวหมูไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ซื้อข้าวโพดซื้อปลาหมึกย่างอะไรก็ต่างๆนานานะคะอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะบอกเลยว่าอยากกลับไปซ้ำจริงๆคิดถึงคิดถึง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทุกคนค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4แล้วนะคะหนูก็ได้ตื่นมาประมาณตี 4:30แล้วก็แต่งตัวเตรียมตัวไปปีนเขาหน่อกันนะคะทุกคนเอาใจช่วยหนูด้วยนะคะว่าจะพิชิตยอดเขาหน่อได้ไหมไปเราไปกันดีกว่าอากาศดีมากเลยนะคะทุกคนดูด้านนอก24องศานะคะไปเดี๋ยวขึ้นด้านบนกันว่าบรรยากาศข้างบนจะฟินแค่ไหนนะคะ เดินทางกัน อย่างนี้ก็จะเป็นเดอะแก๊ง เดินป่ากันนะคะไป ทุกคนค่ะ อันนี้ทางขึ้นนะคะทุกคนนี่ด้านหน้าก็จะเป็นเขาหน่อเห็นไฟนู่นไหมเราจะไปพิชิตข้างบนกันไป ดูมืดมากแล้วด้านข้างก็มีแต่ลิงเต็มไปหมดนะคะ ดูไฟฉายดิ ส่องเห็นทุกอย่างอะ ไป แล้ว
ตรงบันไดมันจะมีหมายเลขขั้น
ไหน
ไม่เห็นสักขั้น
เป็นไงคะทุกคนอัปเดต
ยังไหวยังไหวไหวก็ได้
ยังไหวอยู่กี่โมง พักก่อนนะคะ เหนื่อยมาก นี่เราก็ขึ้นมาสูงประมาณนี้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทางหินแล้วค่ะด้านนู้น
บันไดปูนเนี่ยเขาจะมีประมาณ 700 ขั้นนะคะ เส้นทางขึ้นเขาจะแบ่งเป็นช่วงๆ แล้วก็จะมีบันไดเหล็กที่ชันเกือบประมาณ 90 องศา ใช้กำลังขาเสร็จแล้วก็มาใช้กำลังแขนต่อกันเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าทั้งเดินทั้งปีนใช้ทุกส่วนของร่างกายจริงๆเลยค่ะ
เห็นลำลี่ลำไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปขึ้นข้างบนกันดีกว่าไปชมพระอาทิตย์อันสวยงาม คนค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของเขาหน่อแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเขาหน่อใช่ไหมนี่ ข้างบนก็จะเป็นนี่เหมือนเขาจะมีเหมือนเป็นพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็มีโบสถ์เล็กๆ
และแล้วหนูก็ได้เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของเขาหน่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าวิวด้านบนเนี่ย <laughs> จะเป็นอะไร วิวด้านบนเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แก่การตื่นตี 4ออกเดินตี 5ถึงตอน6โมงพอได้ขึ้นมาเจอบรรยากาศแบบนี้เนี่ยหายเหนื่อยเลยค่ะทุกคนแต่ตอนลงก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะคะ ได้สูดอากาศข้างบนโล่งๆปลอดแบบนี้กลิ่นอายของธรรมชาติที่สวยงามสายลมเย็นๆพัดผ่าน แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ และวันที่หนูมานะคะ ก็ดันตรงกับวันอาทิตย์ซะอีกบอกเลยว่าคนมาปีนเขาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ที่หนูนับได้คร่าวๆก็จะประมาณ 40 คนได้เลย หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะคะ หนูนับไม่หมดเนาะทำให้จุดถ่ายรูปสวยๆเนี่ยต้องต่อแถวคิวยาวเหยียดเลยนะคะ เพื่อรอถ่ายภาพสวยๆตามจุดต่างๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาถ่ายรูปสวยๆและคนไม่เยอะเนาะหนูแนะนำนะคะ ให้มาวันธรรมดาดีกว่า หลังจาก7โมงขึ้นไปเนี่ยหนูบอกเลยว่าร้อนมากๆนรกแตกเลย ใครที่กลัวจะขึ้นไม่ไหวนะคะ ให้ดูหลานๆหนู2คนนะเนี่ยอายุ 14 เองนะคะ ทุกคนวิ่งแซงหน้าผู้ใหญ่ไปมาแถมบอกหนูว่าไม่เหนื่อยอีกต่างหากใครที่ขึ้นไม่ได้นะคะเนี่ยอายเด็กเลยนะคะ ทุกคน <laughs> สาเหตุที่น้องๆรีบขึ้นไปนะคะเพราะหนูหลอกน้องๆว่าด้านบนมีตู้เต่าบินนะคะ ทุกคน <laughs> หลอกเด็กหลอกเด็ก
ไม่ยืนให้ตรง ยืนให้ตรง
นั่ง
ไม่ให้
เศร้าไม่มี
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้หนูก็อยู่จุดสูงสุดของเขาหน่อแล้วก็กำลังเตรียมตัวเดินลงแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8โมงเกือบจะ9โมงแล้วแต่ว่าตอนนี้แดดแรงมากเลยค่ะแถมร้อนอีกต่างหากไปทุกคนเอาใจช่วยหนูด้วยนะคะว่าจะขาลงเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่านะคะไป
สำหรับใครนะคะที่อยากจะขึ้นมาพิชิตเขาหน่อเนาะหนูอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยให้ดีเลยนะคะเพราะว่าบางจุดเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยถ้าตกลงไปเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะใครที่จะพาครอบครัวหรือพาลูกหลานมาต้องระมัดระวังและเตรียมความพร้อมให้ดีเตรียมร่างกายให้ดีด้วยนะคะทุกคนอย่างหนูเองนะคะมีประสบการณ์จากตอนที่หนูไปเขาเทวดามาแล้วขึ้นไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าร่างกายไม่พร้อมหนูเลยได้เตรียมร่างกายมาระดับหนึ่งนะคะแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ดีเนาะสำคัญนะคะห้ามลืมเด็ดขาดเลยนั่นก็คือน้ำเปล่านะคะทุกคนแล้วก็ยาดมลูกอมอย่าลืมพกกันมาด้วยนะคะถ้าทุกคนอยากจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดและตอนที่หนูปีนบันไดเหล็กลงมานะคะก็เป็นเวลา9โมงเช้าบอกเลยว่าแดดเปรี้ยงแล้วก็ร้อนมากๆใครที่คิดจะมาปีนเขาตอนแดดออกตอนแดดร้อนๆเนี่ยหนูขอเตือนไว้เรื่องนึงเลยนะคะว่าเหล็กราวบันไดที่ปีนลงมาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะร้อนมากๆทำให้แสบผิวแสบมือถ้าใครอยากมาในเวลานี้นะคะให้พกถุงมือหรือว่าใส่ชุดแขนยาวขายาวป้องกันผิวของเราจะดีกว่านะคะ
ทุกคนค่ะหนูก็ได้เดินลงมาที่เป็นบันไดแบบนี้สำเร็จแล้วนะคะมันจะชันประมาณ90องศานะคะทุกคนแต่ว่าหนูได้ทำการบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยโคตรน่ากลัวนะ ขาแบบเริ่มสั่นแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็เริ่มเจอลิงด้านข้างแล้ว ทางเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเป็นหินแล้วก็จะมีราวจับ บอกเลยว่าตอนนี้หนูเริ่มขาสั่นแล้วเพราะว่า ขาขึ้นนี่หนักเอาเรื่องนะ นี่ก็เป็นเด็กแก๊งเราข้างหน้านะคะไหน เราเจอลิงนะคะแต่หนูยังไม่กล้าเดินไปอ่ะเราเจอลิง <laughs> อย่ามาใกล้นะ <laughs> กลัวแต่ว่าเขาไม่ทำอะไรนะคะทุกคนเขาเดินผ่านเฉยๆเห็นไหม เดินผ่าน <laughs> เดินขึ้นไป <laughs> อุ้ยนี่เราเจอลิงตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่มากที่นี่ลิงเขาจะค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน ไปแล้วเราเดินไปกันต่อนี่ทางข้างล่างก็จะเป็น หิน แล้วก็จะมีทางปูนทางหินทางบันไดแล้วก็ทางบันไดแบบเมื่อกี้ที่หนูเพิ่งถ่ายไป ช่วยบอกความรู้สึกหน่อย
ตอนนี้นะคะเราก็เหมือนมาเดินห้างเนาะ แล้วก็จะมีเซเว่นแล้วก็เต่าบินข้างบน
อุ้ย
แล้วตอนนี้กำลังเดินลงแล้วค่ะ ขึ้นมาประมาณเดินขึ้นเดินลงประมาณ6รอบนี่แหละตอนนี้
ข้างบนมีเต่าบินนะคะถ้าใครมาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีน้ำกินล้อเล่นล้อเล่นนะคะทุกคนล้อเล่น อย่าหลงเชื่อนะคะทุกคนไปกันต่อ โอ้ยขาสั่นขาสั่นแล้วขาสั่นแล้วครั้งแรกและครั้งสุดท้าย อะตอมไปไหนอะพี่
สองคนนะคะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเขาหน่อนะคะทุกคนเขาก็จะมีที่พักเป็นจุดๆให้แบบนี้นะคะทุกคนไม่ต้องกลัวเหนื่อยอย่าลืมพกเสบียงมาด้วยนะคะพอกินเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บเป็นที่ด้วยนะเอาไปทิ้งขนไปทิ้งข้างล่างนะคะทุกคนอันนี้หมวกใครเนี่ยหมวกใครนะคะลืมไว้ก็อย่าลืมเอากลับบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวหนูจะให้ซูมให้ทุกคนดูข้างหลังเห็นตรงนั้นไหมคะทุกคนอันนั้นคือจุดที่เราจะเดินกลับ
กลับไปที่รถ
ไปที่รถของเรารถเราจอดอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้โอเค อ๋อไปกันต่อค่ะทุกคนอีกนิดเดียว มาอ่ะมีอะไรอยากจะบอกคนที่จะมาเดินเขาหน่อไหมคะ
ขึ้นมาเลยค่ะ เขาหน่อเขาแก้ววิวสวยมาก จังหวัดนครสวรรค์ยินดีต้อนรับนะคะ
นครสวรรค์นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินลงกันดีกว่าค่ะไป
ไปเลย
สู้สู้สู้
โอ้โหหิวจังเลย เมื่อไหร่มนุษย์จะเอากล้วยมาให้กินนะ
ดูมันมองดิดูมันมองดิ
และแล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น ตอนหนูเดินลงไปเนี่ย หนูเจอลิงตัวหนึ่งนะคะ มันอยู่บนต้นไม้แล้วมันก็แยกเขี้ยวใส่หนูกลัวมาก
นี่นะคะทุกคน หนูก็เดินลงมาถึง เกือบจะทางล่างสุดแล้วนะคะ บอกเลยว่าทริปนี้เนี่ย สุดๆ เมื่อกี้หนูก็เจอ ลิงห่วงลูกตัวหนึ่งนะคะ มาแยกเขี้ยวใส่กว่าจะเดินผ่านมาได้นะ ใครที่มาก็ระวังเตรียมตัวให้ดีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทาง ปกติและเป็นทางปูนแล้วก็เดินไปนี่ข้างล่างก็จะ เห็นถนนแล้วไปทุกคนอีกนิดเดียว
พอเดินลงมานะคะ หนูก็ได้เจอกับเจ้าถิ่นเนาะสำหรับใครนะคะที่กลัวลิงหนูไม่แนะนำให้มาเพราะว่าลิงเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเป็นลิงภูเขาเลย แต่เขาเนี่ยจะไม่ทำร้ายคนนะคะ เพราะว่าลิงที่เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับผู้คนแล้วเนาะแต่ก็ไม่ควรไปยุ่งกับเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะกัดเอานะคะ ก็ได้เดินลงมาถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วขาลงเนี่ยจะง่ายกว่าขาขึ้นหน่อยนึงนะคะ ทุกคนถ้าสังเกตเนี่ยลิงจะเยอะมากๆเลยเนาะเพราะด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเป็นจุดให้อาหารลิงนะคะ เป็นจุดๆจุดๆเนาะถ้าใครจะมาเนี่ยก็จะเห็นเองนะคะและตอนที่หนูลงมาถึงนะคะ ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้ากว่าๆนะคะ บอกเลยว่าแดดทั้งเปรี้ยงแล้วก็ร้อนมากๆ
นี่นะคะ หนูก็เดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วดูสภาพหนูไม่ไหวแล้วนะคะ บอกเลยว่าเหนื่อยโคตรๆเลยขอนอนก่อนขอนอนก่อน ไปเมื่อกี้เขาจะก่อนเข้ามาห้องพักนะคะเขาจะมีแป๊บนึงหนูขอจัดผมก่อนเขาจะมี อาหารตามสั่งด้วยนะคะหนูก็เพิ่งสั่งข้าวไปแอะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยว ก็จะเดินทางต่อแต่ไม่บอกหรอกนะคะว่าเป็นที่ไหนไป รอติดตามชมเอาเองละกันไปแล้ว อันนี้เป็นข้าวกะเพราไข่ดาวหนูเพิ่งสั่งมาเมื่อกี้ร้านเขามาส่งนะคะน่ารักมาก50 บาทเองได้เยอะมากเลย กินข้าวกันดีกว่าไปลองท้องตอนนี้นะคะหนูก็ได้เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านหลังหนูก็ได้ยัดสัมภาระ <laughs> ที่หนูขนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนะนี่ก็จะเป็นกระเป๋าใบดีใบเดิมของ Motowolf ไซส์60 ลิตรนะคะอันนี้ก็ยืมเข้ามาเหมือนเดิมยังไม่ได้ซื้อนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากันน้ำอันนี้ก็กันน้ำเหมือนกันนะคะทั้งคู่เลยแล้วก็รองเท้าก็ให้ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเพราะว่าของมันเต็มมันใส่ไม่หมดนะนี่ก็เป็นสภาพรถนะนี่แล้วเราก็จะเดินทางกับเจ้ายางของ Pirelli
Scorpion Rally STR นะคะ ที่ออกแบบมาสำหรับเจ้า ADV 160 บอกเลยว่ายางตัวนี้เนี่ย ขับขี่ได้ทั้งทางดิน ทางฝุ่น ทางดำ ตั้งแต่หนูขับมาจากกรุงเทพนะคะ มาถึงนครสวรรค์บอกเลยว่ายางยึดเกาะถนนดี เวลาเข้าโค้งเนี่ยทำให้หนูมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาว ADV ที่กำลังมองหายางตัวใหม่อยู่ หนูแนะนำเลยค่ะ บอกเลยว่ายางคู่นี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน
และหลังจากนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน รอติดตามชม EP ที่ 2 นะคะ อันนี้เป็น EP แรกสำหรับใครนะคะที่ชอบให้หนูไปเดินป่าเดินเขาก็ช่วยให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่หนูจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็อัพคลิปให้ทุกคนได้รับชม EP หน้าจะเป็นไปที่ไหน รอติดตามชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย